ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ ใช้เป็น BB ครีมนะคะ BB ครีมที่เราใช้ก็ อาจจะผสมเบสสีเขียวไปด้วยค่ะ เอามาทำ เขาเรียกมาผสมกันนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้านะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าง่ายๆค่ะ ตัวนี้ BB ครีมที่มีอยู่จะเป็นสีเนื้อกับสีเขียวนะคะ ของอะไรก็ได้นะคะ ทาคอด้วยนะคะ อย่าลืมทาคอนะ ไม่งั้นหน้ากับคอจะต่างกันมากๆเลยนะคะ ค่ะ ค่อยๆเกลี่ยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการลงคอนซีลเลอร์นะคะ ทาใต้ดวงตานะคะ แล้วก็รอยสิว รอยแผลเป็นต่างๆค่ะ แต้มไปตามที่เราต้องการเป็นปกปิดจุดบกพร่องต่างๆนะคะ ค่อยๆแต้มนะคะ ถ้าปิดไม่หมดก็ค่อยๆแต้มเข้าไปอีกแล้วก็กดเบาๆนะคะ ต่อมานะคะ ตามด้วยที่ปัดแก้มของเรานะคะ เป็นบลัชออนค่ะ สีประมาณออกพีชๆส้มๆนะคะ ทาก่อนเลยค่ะ หลังจากที่เราทาคอนซีลเลอร์ลงรองพื้นเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะ ก็จะไฮไลท์ค่ะ สันดั้งนิดนึงนะคะ จะได้ติดทนกับหน้าเราทั้งวันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ลงแป้งค่ะ เป็นแป้งฝุ่นนะคะ จะเป็นแป้งฝุ่นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งแข็งค่ะ ทาให้ทั่วบริเวณใบหน้านะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทาคอด้วยนะ ต่อมานะคะ เราจะเริ่มการเขียนคิ้วกันค่ะ โดยการปัดแป้งที่ติดอยู่บนคิ้วก่อนนะคะ ให้ทั่ว ให้หมดแล้วก็เริ่มเขียนค่ะ ตามโครงคิ้วของเราเลย ชอบแบบไหน คิ้วแบบไหนเขียนตามนั้นเลยนะคะ แต่การเลือกดินสอเขียนคิ้วนะคะ ขอให้มันเป็นสีที่แบบซอฟต์กับผมเรานิดนึงนะ เพื่อที่จะให้ดูหน้าเราไม่เข้มจนเกินไป ดุจนเกินไป ต่อมาค่ะ ทาสีขาวนะคะ ทั่ว เปลือกตานะคะ จะเป็นแบบวิงวิงก็ได้นะคะ ทาให้ทั่วเลย ทามาถึงหัวตาเลยนะคะ ต่อมานะคะวันนี้เราใส่ชุดออกโทนสีม่วงๆนิดนึง ก็จะใช้เป็น ที่ทาตาประมาณสีม่วงๆนิดนึงนะคะ ทาแค่เฉพาะ เบ้าตานะคะ แค่หางตาเท่านั้นนะ ค่อยๆทาค่ะ ค่อยๆทาไปทั่วๆเลย ต่อมานะคะจะเป็น เขาเรียกว่า อายแชโดว์ที่มี glitter นะคะ เป็นสีอมม่วงๆนิดนึง แต่เป็นม่วงอ่อนๆนะคะ ทาแค่เฉพาะหัวตาเท่านั้นนะคะ ทาง่ายๆค่ะ เราไม่ทาเยอะ นิดเดียวเท่านั้น ให้ถึง ล่างตานะคะ ด้วยเลย ต่อมาจะเป็น inliner นะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้เป็นดินสอเขียนนะคะ เขียนให้หางตาชิดถึงขอบในตานะคะ แล้วก็ลากยาวไปถึงหัวตาเลยค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ค่อยๆเขียนนะคะ ไม่ต้องกลัวเจ็บนะ ปกติคนจะชอบกลัวแบบเจ็บอะไรอย่างนี้ กลัวเข้าลูกตา ไม่ต้องกลัวค่ะ ค่อยๆกรีด ต่อมาค่ะ เป็นการกรีดอายไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์นี่เราก็จะเป็นกรีดแบบเส้นไม่ต้องหนามากค่ะ ชิดขอบตาด้านบนนะคะ แล้วก็ไปถึงปลายตาตวัดหางนิดนึง ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นดินสอนะคะ ที่เขียนหัวตาได้เป็นสีบอลๆนะคะ ใครมีที่บ้านก็ใช้ตามนั้นเลยนะคะ เขียนแค่หัวตาไปถึงกลางตาเท่านั้นนะคะ ต่อมาก็ไฮไลท์จมูกนิดนึงค่ะ ด้วยไฮไลท์สีขาวบอลๆนะคะ ตามด้วย ดัดขนตาเลยค่ะ ดัดตั้งแต่โคนนะคะ ถึงหางนะคะ 3 step นะคะ ในกลางนอกนะคะ ต่อมาก็เป็น ปัดมัสคาร่าเลยค่ะ ถ้าเราต้องการแบบไม่หนักหน้ามาก เราไม่ต้องติดขนตาก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทา ตาล่างด้วยนะคะ มีไม่มีก็ทานะ ตามันจะได้ดูตาแบบแบ๊วขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ซ้ำกันที่ปัดแก้มนิดนึง จะได้ให้ติดทนนานนะคะ ต่อมาเป็น shading ค่ะ ลบกรามนิดนึงนะคะ เป็นคนหน้าใหญ่ก็ลบนิดนึง ค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ ทำเหมือนกันนะ อย่าเฉดไปถึงคางนะคะ ไม่งั้นคางจะสั้นเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการทาลิปสติกนะคะ เราจะเน้นโทนชมพูนะคะวันนี้ พอตาเราเป็นม่วงอ่อนๆแล้ว ถ้าเราไปทาแดงทาอะไรมันจะดูเป็นลิเกนิดนึง เราต้องทาให้ชมพูหน่อยนะคะ ทาเข้าไปค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ถ้าใครชอบลุคนี้นะคะ ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปละ บ๊ายบาย